ขอเชิญแฟนละครสายลับ3มิติร่วมส่งคลิปวิดีโอบุตรหลานหรือครอบครัว พร้อมคำพูดและท่าทางประจำตัวของสายลับเชนในรูปแบบของคุณเอง โดยส่งผ่านช่องทางแอปพลิเคชันไทยทีวี 3 และ YouTube ลุ้นเป็น 10 ครอบครัวผู้โชคดีได้ร่วมกิจกรรม ครอบครัวสุขสันต์ Meet&Greet สุดมันส์กับสายลับเชน โดยมีพระเอกสุดหล่ออย่างพี่ป๋อ ณัฐวุฒิและนักแสดงในละครสายลับ3มิติอีกมากมาย แฟนละครคนไหนที่สนใจอย่ารอช้าส่งคลิปวิดีโอของท่านมาได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ 27 มกราคม 2558 และประกาศผลในวันที่ 28 มกราคม แฟนละครตัวจริงไม่ควรพลาด อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaitv3.com ครับ
คุณธรรมปกป้องคุ้มครองผู้บริสุทธิ์หยุดเราร้ายสายลับเชนฉลาดก็เท่านั้นหล่อก็เท่านอนคลิกคลิก <laughs> สวัสดีครับผมสายลับเชนจากละครเรื่องสายลับสามมิติครับขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับมาร่วมกิจกรรมกับละครสายลับสามมิติด้วยการอัดคลิปวิดีโอของท่านนะครับทำท่าประจำตัวของสายลับเชนอย่างนี้นะครับคุ้มครองผู้บริสุทธิ์หยุดเราร้อยราบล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 าทำไปเลยนะครับทำให้เท่ที่สุดแต่งตัวให้เท่ที่สุดคลิปไหนโดนใจคลิปไหนถูกใจท่านจะได้รับเลือกนะครับจำนวนกี่ท่านก็แล้วแต่ท่านจะได้รับเลือกให้ร่วมกิจกรรม Meet&Greet กับสายลับเชนและดารานักแสดงในเรื่องสายลับสามมิติทุกท่านเลยทีเดียวติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ thaitv3.com แล้วเจอกันกับสายลับเชน